ส่วนทนายของบอสพอค่ะทนายวิทูลเก่งงานวันนี้เดินทางไปร้องกับทางปปชนะคะเพื่อจะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ของเธอรูงกันคลังไปให้การเท็จกับ d s i เรื่องผลตอบแทนของดีลเลอร์จนนำไปสู่การแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ทนายวิทูลค่ะเดินทางไปร้องทุกข์กับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อให้สอบสวนเอาผิดทางวินัยและทางอาญาต่อคณะทํางานของสํานักง,งานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังกรณีที่ไปให้ปากคํากับ DSI เกี่ยวกับผลตอบแทนของด h ไอคอน Group แต่ว่าข้อมูลไม่ตรงกับความจริงคือเรื่องนี้ค่ะ ถ้าย้อนไปทาง DSI ส่งข้อมูลเอกสารการดําเนินงานของดีไอคอนให้กับให้เจ้าหน้าที่รัฐก็คือสํานักง,งานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังช่วยในการวิเคราะห์ก็มีการตั้งเป็นคณะทํางานขึ้นมาให้ตัวแทนมาให้ปากคํากับพนักง,งานสอบสวนของทาง DSI แต่ตัวแทนที่เข้าไปให้ปากคํากับทาง DSI ไปให้ข้อมูลว่าดีลเลอร์เก็ตดีลเลอร์จะได้ค่าตอบแทน10,000บาททุกๆเดือน และได้อัตราค่าตอบแทนร้อยละ48ต่อปีแล้วถ้าไปแนะนำดีลเลอร์ได้อีก5คนก็<ม>จะได้ค่าตอบแทนต่อคนคนละ1 0 0 0 0มืเท่ากับว่าเป็น480ต่อปีเนี่แหละค่ะการให้ข้อมูลแบบนี้นำไปสู่การแจ้งข้อหาแชาร์ลูกโซ่ ทานายวิทูลบอกว่าทั้งนั้นที่ความจริงแล้วดีลเลอร์เก็ตดีลเลอร์จะได้ผลตอบแทนเพียงแค่ทั้งเดียวเท่านั้นเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือที่เรียกกันว่าค่าในหน้าก็เป็นปกติของการทำการค้าทั่วไปโดยการให้การเทสแบบนี้ก็ทำให้บริษัทดีไอคอนทำให้บรรดาบอบสต่างๆได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นจึงต้องเดินทางมาวันนี้เพื่อจะเอาผิดทั้งวินัยและอาญาข้อหาคือให้การเทสและกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นต้องรับโทษ ก็จะเอาผิดทั้งคณะทำงานเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญแต่ว่าการให้ปากคำนี้ทำอย่างไม่รอบด้านทั้งที่จริงๆแล้วเมื่อเป็นเจ้าหน้าที่รัฐการให้ข้อมูลต่างๆก็ควรจะรอบด้านมากกว่านี้สอบสวนเพื่อดำเนินเพื่อดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐครับเจ้าหน้าที่รัฐสำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังครับปรากฏว่าสิ่งที่เขาให้การมาครับเป็นการให้การเท็จ คือในเรื่องของดีลเลอร์เก็ตดีเลอร์เขาไปให้ปากคําว่าดีลเลอร์เก็ตดีเลอร์คือการที่ว่าตัวแทนของตัวแทนของเดยเอคอนเนี่ยแนะนําให้ตัวแทนอีกคนหนึ่งเนี่ยเปิดบินเปิดบินซื้อสินค้าในระดับดีลเลอร์คือ2องแสนจะได้ค่าตอบแทน10,000บาทเป็นประจําทุกๆเดือนออได้อัตราค่าตอบแทนร้อยละ48ต่อปีถ้าดีลเลอร์ถ้าดีลเลอร์ได้5คนก็จะได้ค่าตอบแทนต่อคนนะเป็นเดือนละ1 0 0 0 0บาทเท่ากับ เท่ากับ480%ต่อปีดิวเลอร์กดิวเลอร์คือการให้ผลตอบแทนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นลันนกษณะคล้ายๆกับค่าคอมมิชชั่นหรือเราเรียกกันในภาษากฎหมายว่าค่าในหน้าจ่ายครั้งเดียวซึ่งเป็นอัตราการจ่ายเงินค่าในหน้าเป,นเป็นปกติทางการค้าทั่วไปอม่วทางอาญาทางคณะทํา,าทงานเลยครับค,คือคุณเป็นคณะคุณเป็นเจ้าที่ของรัฐเนาะและมีความเชี่ยวชาญด้าน,ด,านด้านเศรษฐกิจหรือการเงินนอกระบบค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ปากคา หรือกันให้ข้อมูลกับทางคณะคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณต้องให้การอย่างอย่างอย่างรอบอย่างรอบด้านแล้ววันนี้ทนายวิทูลก็หอบเอกสารมาเป็นลังแบบนี้เป็นตัวอย่างของ30รายชื่อแรกที่ได้ดีล l e r Get d ตด l e r ลอร์นำมามอบให้กับทางปปชแล้วเอกสารทั้งหมดนี้ก็จะนำไปยื่นให้กับ DSI เหมือนกันในวันที่3ทธันวาคมค่ะ านายพิทูลก็ย้ำนะคะว่าดิลเลอร์เก็ตดิลเลอร์ได้ผลตอบแทนแค่ทั้งเดียวค่ะเนี่ยครับก็ยังไม่จบนะไม่จบค่ะยังไม่จบนะ